เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
และช่วงนี้เราไปต่อกันที่จังหวัดต่างๆกันบ้างค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็พบว่าก็เป็นไปอย่างคึกคักแม้ว่าบางพื้นที่นั้นจะต้องระวังในเรื่องของการก่อเหตุความไม่สงบค่ะ เราไปดูกันที่บรรยากาศการจับจ่ายที่ตลาดวโรรสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะในวันนี้ค่ะก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวมีประชาชนจำนวนมากออกมาจับจ่ายซื้อของไหว้เจ้าโดยเฉพาะในกลุ่มของอาหารต่างๆโดยสินค้าขายดีนะคะก็ได้แก่เป็ดและไก่ ซึ่งก็เป็นเป็ดไก่พะโล้ค่ะแล้วก็ขนมต่างๆอาทิขนมเข่งขนมเทียนและขนมสาลี่นอกจากนี้ร้านสังฆทานนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มค่ะที่มีการซื้อขายกันอย่างต่อเนื่องโดยประชาชนต่างมาซื้อหากระดาษเงินกระดาษทองเพื่อนำไปเผาให้กับบรรพบุรุษ เทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ค่ะก็มีกลุ่มเชิดสิงโตเร่เป็นจำนวนมากออกเรี่ยรายเงินจากประชาชนตามสถานที่ต่างๆทำให้ชาวเชียงใหม่เป็นห่วงเรื่องความเหมาะสมและก็ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดระเบียบค่ะ ส่วนทางด้านของนายธีระมินทราศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชื่อว่าบรรยากาศตรุษจีนปีนี้ของจังหวัดปัตตานีจะคึกคักเป็นพิเศษหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมากำหนดให้วันตรุษจีนนะคะวันที่ 23 มกราคมนั้นเป็นวันหยุดราชการประจำปีเพิ่มเติมในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งก็ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสตูลเพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนได้เฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีน ก็เช่นเดียวกันกับชาวไทยพุทธและมุสลิมนะคะซึ่งก็ได้ประกาศวันหยุดตามประเพณีและก็ตามศาสนาไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะถือเป็นศูนย์รวมของประชาชนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาที่มีการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะจนมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่ยังคงรักษาประเพณีอันดีงามมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นค่ะวันตรุษจีนปีนี้นะคะจังหวัดปัตตานีได้ร่วมกับเทศบาลเมืองปัตตานีและพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนจัดงานเทศกาลตรุษจีนครั้งที่ 6 ในวันที่ 26 มกราคมณ ลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ ส่วนที่หลายฝ่ายเป็นห่วงในเรื่องของการก่อเหตุความไม่สงบในช่วงนี้นั้นนะคะทางด้านของพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลหรือการข่าวใดๆที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจะมีการก่อเหตุร้ายขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรายังมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะของวันตรุษจีนนี้อีกมากมายที่เรายังไม่ทราบค่ะ ตรุษจีนนะคะเป็นเทศกาลของฤดูใบไม้ผลิหรือวันขึ้นปีใหม่ของจันทรคติตามประเพณีของชาวจีนค่ะ วันตรุษจีนนั้นมีการเฉลิมฉลองกันทั่วโลกโดยเฉพาะชุมชนเชื้อสายจีนขนาดใหญ่และก็นับเป็นช่วงวันหยุดช่วงสำคัญช่วงหนึ่งของชาวจีนด้วย เทศกาลนี้ค่ะยังแผ่อิทธิพลไปยังชนชาติรายรอบนะคะเช่นญี่ปุ่นเกาหลีเมียนม้งมองโกเลียเวียดนามทิเบตเนปาลและภูฏานให้มีการจัดงานขึ้นปีใหม่ทำนองเดียวกันค่ะโดยชาวไทยเชื้อสายจีนนั้นก็จะถือประเพณีปฏิบัติกันอยู่3วันนะคะนั่นก็คือวันจ่ายวันไหว้และก็วันเที่ยวค่ะ วันจ่ายค่ะคือวันก่อนวันสิ้นปีเป็นวันที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนั้นจะต้องไปซื้ออาหารผลไม้และเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆก่อนที่ร้านค้าทั้งหลายนั้นจะปิดร้านหยุดพักผ่อนยาวค่ะ ส่วนวันไหว้ก็ไหว้กันตอนเช้ามืดค่ะก็จะไหว้ป้ายเล่าเอี้ยะนะคะเป็นการไหว้เทพเจ้าต่างๆเครื่องไหว้ก็คือเนื้อสัตว์3อย่างได้แก่หมูเป็ดไก่หรือเพิ่มตับปลาเป็นเนื้อสัตว์5อย่างนะคะแล้วก็เหล้าน้ำชาและกระดาษเงินกระดาษทอง ส่วนตอนสายก็จะเป็นการไหว้ป้ายแป่บ้อค่ะคือการไหว้บรรพบุรุษพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้วเป็นการแสดงความกตัญญูตามคติจีนค่ะ รวมไปถึงการเผากระดาษเงินกระดาษทองเสื้อผ้ากระดาษเพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับ หลังจากนั้นญาติพี่น้องก็จะมารวมกันนะคะรวมตัวกันรับประทานอาหารที่ได้เซ่นไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลและก็ถือเป็นเวลาที่ครอบครัวหรือวงตระกูลนั้นจะรวมตัวกันให้ได้มากที่สุดและจะแลกเปลี่ยนอั่งเปาหลังจากรับประทานอาหารร่วมกันแล้วค่ะ อั่งเปาค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนถามว่าอั่งเปาคืออะไรอั่งเปาก็คือซองใส่เงินที่ผู้ใหญ่นะคะจะมอบให้กับผู้น้อยและก็มีการแลกเปลี่ยนกันเองหรือจะใช้คำว่าแตะเอี่ยก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อกันที่วันไหว้ค่ะวันไหว้ตอนบ่ายก็จะไหว้ป้ายห่อเฮียตีเป็นการไหว้ผีพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเครื่องไหว้ก็จะเป็นพวกขนมเข่งขนมเทียนเผือกเชื่อมน้ำตาลกระดาษเงินกระดาษทองพร้อมทั้งมีการจุดประทัดเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายและเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ส่วนวันที่3ค่ะคือวันเที่ยวนะคะหรือวันถือก็คือวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่1ของเดือนที่1วันนี้นะคะชาวจีนก็จะถือธรรมเนียมโบราณที่ยังปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะก็คือป้ายเจียเป็นการไหว้ขอพรและอวยพรจากญาติผู้ใหญ่และผู้ที่เคารพรักโดยนำส้มสีทองนะคะไปมอบให้ และเหตุที่ให้ส้มนั่นก็เพราะว่าส้มออกเสียงภาษาแต้จิ๋วว่ากิหรือภาษาฮกเกี้ยนว่าก้ามนะคะซึ่งก็ไปพ้องกับคำว่าความสุขหรือโชคลาภเพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมคะการให้ส้มในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้นจึงเหมือนการนำความสุขหรือนำโชคลาภไปให้ก็จะมอบส้มจำนวน4ผลนะคะห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าของผู้ชายค่ะ และเหตุที่เรียกวันนี้นะคะว่าวันถือก็คือเป็นวันที่ชาวจีนนั้นถือว่าเป็นสิริมงคลก็จะมีการงดการทำบาปจะมีคติถือบางอย่างค่ะอย่างเช่นไม่พูดจาไม่ดีต่อกันไม่ทวงหนี้กันไม่จับไม้กวาดและจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่แล้วก็ออกเยี่ยมอวยพรและก็พักผ่อนนอกบ้านกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันตรุษจีนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีอันงดงามนะคะที่แฝงเอาไว้ด้วยการสั่งสอนในหลากหลายมิติที่ทุกๆคนนั้นก็จะได้อวยพรให้แก่กันและกันค่ะโดยเราก็มีตัวอย่างคำอวยพรที่เป็นภาษาจีนมาให้ได้ฝึกกันดังต่อไปนี้ละค่ะ อย่างในช่วงวันตรุษจีนนี้นะคะก็จะมีคำอวยพรค่ะอย่างเช่นซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจแปลว่าขอให้ประสบโชคดีขอให้มั่งมีปีใหม่ค่ะ ตัวเกตตัวลี่แปลว่าความมงคลอันยิ่งใหญ่หรือค้าขายได้กำไร จ่ายงวนก้องกิมแปลว่าเงินทองไหลมา กิมหยกมั่วตองแปลว่า ทองหยกเต็มบ้านค่ะ บ่านสู่ยูอี้แปลว่าทุกเรื่องสมปรารถนา ฮกซิ่วบันบันนี่แปลว่าอายุยืนพันพันปี เก๋โฮอุนคิแปลว่าโชคดีเข้าบ้าน เกียโฮซินนี้ซินนี้ตัวถันแปลว่าสวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยอีกฝ่ายนะคะเมื่อได้รับคำอวยพรแบบนั้นแล้วก็จะตอบกลับมาค่ะว่าต่างตังอยู่อี้ก็แปลว่าขอให้สุขสมหวังเช่นกันค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีคำอวยพรอีกหลากหลายค่ะอย่างเช่น หนีนี่ตัวถันฉี่ค่ะก็แปลว่าปีนี้ร่ำรวยมหาศาลนะคะรวมไปถึงเป่งอิ่วเตียวคิค่ะก็แปลว่าเพื่อนมิตรมีสุขนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นคำอวยพรนะคะของเป็นภาษาจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่นิยมใช้กันค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะชอบคำอวยพรแบบไหนก็เลือกใช้กันตามสบายเลยละค่ะแต่ถ้าตามแบบฉบับของสำนักข่าวทีนิวส์ของเราแล้วก็อยากจะได้อะไรนั้นต้องทำเอาและก็ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะและช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก